นาพี่เอวัดดาวพี่เอกำลังหว่านปุ๋ยอยู่คุยกับพ่อก่อนพ่ออนันต์วงละไมพ่อนาแปลงของเอเนี่ยเขาได้ใช้ชุดแล้งนาไม่กลัวตายไหม
ใช่ใช่
บวกไปกับยาคุมเลน
คุมเลนคุมเลน
อ่ารุ่นนี้มันงอกดีไหม
งอกดีงอกสวย
ไม่ได้
ใช้ได้ใช้ได้แต่
แต่ว่าหน้านี้ได้ผล
เจอฝน ครับเจอฝนไปหน่อยแต่มันฝนเยอะไปหน่อย
ครับแล้วก็มามางานยาด้วย
ครับ
อ่าเอาให้อยู่ยาหญ้าเนี่ยเออพอเยอะ
เจอคุมยาคุมแรงไปหน่อย
อย่าคุมแรงครับแต่ว่ายารากเอ้ยเอ้ยตัวช่วยรากเอ้ยตัวช่วยดินตัวอุ้มน้ำเนี่ยแปลงนี้ใช้
ใช่ใช่
ถือว่าพอใจนะ
ครับพอใจ
อ่า
นี่ก็ขึ้นดีแล้วแหละ
ขึ้นดี
ขึ้นสวย
ครับ ก็รุ่นนี้ของทุกปีจะเป็นปัญหาแต่วันนี้หว่านปุ๋ย
วัดปุ๋ย
ก็ใช้สูตรผสมปุ๋ย มีไบโอ
ไบโอ
มีตัวฟูวิกถุงกิโล
เอ่อโควิดถึงกิโล
แล้วก็มีตัวไหนอีกไหมอะมิโนใส่ไหมรุ่นนี้
อะมิโนไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่แต่ว่าใส่ปุ๋ยเม็ด
ไม่ได้ใส่ ครับใส่ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดใส่สูตรอะไรไปรุ่นนี้
ทีนี้ใส่ ครั้งแรกนี่ใส่ยูเรีย
ยูเรีย
อ่า
เพราะนาไม่เค็มน้ำไม่เค็ม
ครับน้ำไม่เค็ม
ก็เอายูเรียกาดได้ก็พอใจนะ
ครับพอใจ
ชาวนาแปลงนี้
ครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ